บอกเลยว่าการเป็นดรัมเมเยอร์มหาลัยเนี่ยต่างจากการเป็นดรัมเมเยอร์มัธยมมากนี่คือความโหดขั้นกว่าขั้นสุด
เพราะ
คือพอเรียนแพทย์แล้วก็ต้องเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยเหมือนกับเราเรียนอย่างหนักแล้วได้ไปออกกำลังกายทุกเย็นค่ะ
มันเนี่ย
แต่ประเด็นคือการออกกำลังกายนั้นเริ่มตั้งแต่ 5 โมงถึง 4 ทุ่ม
และเป็นไปอย่างนั้นทุกวันซ้อมเยอะไม่พอต้องซ้อมรวมกับคณะอื่นด้วยค่ะ
ซ้อม
ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆคณะอื่นก็คือเก่งกันมากๆตอนแรกคิดว่ามาเป็นคฑากรเนี่ยจะได้ติด
ตึงสุดๆ
glam ตอนนี้ดันติดมอม
แต่
เราได้ควงท่าซ้ำๆเดิมๆติดกันเป็นร้อยๆรอบทุกวัน เพื่อนเจ็บก็ต้องมาซ้อม เราเจ็บก็ต้องมาซ้อมนี่ก็คือเวลานอนโดยเฉลี่ยทุกวัน
และ
เพราะกว่าจะเลิกซ้อมเนี่ย4
ค่ะ
ทุ่มใช่ไหมยังต้องกลับมาอ่านหนังสือเตรียมเรียนเตรียมสอบในวันถัดไปถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเราซ้อมกันหนักขนาดนี้ไปทำไม
ก็ยัง โอเค
เพราะนี่เลยค่ะ งาน Freshie Game การแข่งขันกีฬาสำหรับเรานักศึกษาชั้นปีที่
เป็น
1 และเป็นครั้งแรกและก็ครั้งเดียวในชีวิตของ SHOSHANG กับเพื่อนๆ พอเห็นตอนพวกเราแสดงก็รู้แล้วค่ะว่าจะซ้อมหนักไปทำไม คือโชว์มันออกมาเลิศแล้วก็สวยมากมองย้อนกลับไปไม่ว่าจะเป็นวันจริงตอนซ้อมหรือวันไหนๆพี่ๆและก็เพื่อนๆคฑากรที่คอยอยู่ข้างเราเสมอขอบคุณ
และพอ ก็มี ขอบ
Freshie Game ที่ทำให้เราได้มาเจอกันแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะในวันกีฬาสีทุกคนทำหน้าที่อะไรกันบ้างเอ่ย
แล้ว